แช่หมึกยังไงให้กรอบเหมือนกับร้านเย็นตาโฟเจ้าดัง เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ เราจะทดลองกัน 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือแช่ในน้ำขี้เถ้า วิธีที่ 2 ก็คือแช่ในเบกกิ้งโซดา ปกติแล้วเขามักจะใช้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับหรือที่เรียกว่าหมึกศอก แต่สำหรับการที่เราทดลองในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นปลาหมึกกล้วยตากแห้งขนาดประมาณฝ่ามือเท่าๆกัน ก่อนที่จะนำมาชิม เราจะตักปลาหมึกขึ้นมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปลวกให้สุกครับ แบบแรกนะครับคือที่เราไปแช่อยู่ในขี้เถ้านะครับเป็นเวลา 1 วันนะครับ ดูจากสายตานะครับ ลักษณะภายนอกนะครับ มันก็จะมีความใสอยู่หน่อยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ จับดูนะครับ เด้งๆนะครับ กรอบนะครับ เด้งสู้ฟัน อร่อยเลยครับ ต่อมาแบบที่2นะครับคือที่เราไปแช่อยู่ในเบกกิ้งโซดานะครับ1วันเหมือนกัน เห็นความแตกต่างไหมครับ มันจะมีความขุ่นอยู่นะครับ เมื่อกี้จะใส อันนี้จะขุ่น อันนี้จะมีความเหนียวนะครับ ความรู้สึกผมจะเหมือนกับว่าเหมือนปลาหมึกสดที่ไม่สดนะครับ มันไม่กรอบแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเคี้ยวได้ แช่ปลาหมึกด้วยขี้เถ้านะครับ มันถึงทำให้ปลาหมึกของเราออกมากรอบเด้งสู้ฟันได้